สวัสดีครับผม Sakda Channel ครับผมในวันซ้อมบอลครับผมไม่มีคนซ้อมแล้ววันนี้ครับโดดเดี่ยวเดียวดายมากเลยครับผม ไม่กี่คนนะวันนี้มีสองคนนะ สงสารจริงเลย
ผมดูที่เก็บรองเท้า
เตรียมครับ เตรียมแล้ว นี่ครับผมระดับซุปเปอร์สตาร์ครับผมของน้องแวงเลยครับผมโอ้โหธันวาครับ แล้วก็ยูโรครับโอ้โห
ยูโรเจดื้อ
อ๋อนี่ครับโอ้โหเยาวชนหนองแวงทั้งนั้นเลยครับ ปกติแว้นอย่างเดียวนะผมไอ้เก๋งอีกแล้วไอ้เก๋งมึงอ่ะ โอ้ย นี่ครับซุปเปอร์สตาร์หนองแวงครับ นำทีมโดยธันวาราศีธนูเปล่า โอ้จาน น้องธันวาครับผม อดได้ โอ้โหยูโร อ่ะ เอาเลยนะยูโรว่าไง โอ้โห มายังโด
สุดยอด
นี่ก็นักกีฬาพร้อมแล้วนะครับผมเด็กๆพร้อมแล้วเฮ้ยมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงจะเอาไงกับกู พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เตะกันได้ไหม
เตะเลย
อันนี้มาเลย โอเคครับเดี๋ยวเล่นก่อนครับผม ตามกฎกติกาครับผมทีมแพ้ถอดเสื้อก่อนครับโดนลูกหนึ่งก็ต้องถอดเสื้อก่อนครับธรรมดาอยู่แล้วครับ เอาเลยเล่นเลยเล่นเลย โลไปเลยธันวาธันวาวิ่งหาช่อง ไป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 
เฮ้ย
โอ้ยอ่อนจังอะฝั่งนั้นอะถอดเสื้ออ่อนมากเลยแล้วทำไมเนาะ นี่ครับเด็กๆครับเล่นบอลนะโอ้ ยูโรทำอะไรยูโร กองหลังตัวใหม่ครับน้องเขต ยิงสุดยอดครับลูกนี้ครับโอ้โห ทำสองลูกครับน้องคนนี้ครับ ดาวซัลโวประจำทีมครับคนนี้ครับตัวจี๊ดตัวจี๊ดครับ สุดยอดครับคนนี้โอ้โห เป็นไงจานเด็กบ้านจานเป็นไงบ้าง สุดยอด สุดยอดนะจานนะ นี่ก็เริ่มจะดึกแล้วคนก็เริ่มมาครับ เด็กๆสวยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จบคลิปการเล่นบอลเพียงเท่านี้ครับโอ้สนุกมากครับ เด็กๆก็เล่นดีครับผมเราออกจะเล่นดีแล้วก็มั่วด้วยครับ แต่ก็ดีครับโอ้ได้ออกกำลังกายครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมที่สนามบอลเหมือนเดิมครับบาย